คลิปนี้ครับก็จะมาลบคราบนะครับ คราบยางมะตอยนะครับ ก็ใช้ลบคราบแมลง ได้นะครับ โดยใช้น้ำยา อ่า เกตซันตัวนี้นะครับ ไม่รู้มันอ่านว่าเกตซันหรือเปล่า อ่า remove นะครับ ก็คือน้ำยาลบคราบ ที่ติดอยู่ตามข้างรถนะครับ ที่มันลบยากนะครับ ก็คือ ล้างแล้วล้างไม่ออก อย่างเช่นคราบพวกนี้นะครับ เป็นคราบ ฝังแน่นที่นานแล้วนะครับ ก็ เป็นปีได้เลยนะครับ ยังไม่มีเวลาลบ ก็เลยวันนี้ก็เลยลองซื้อน้ำยานะครับ มาลบคราบพวกนี้ดู เป็นคราบที่ฝังแน่นนะครับ เป็นคราบยางมะตอยครับ ที่เช็ดแล้วมันไม่ออก พยายามเช็ดล้างหลายรอบแล้วนะครับ เข้าคาแคร์แต่มันก็ ไม่ออกนะครับ ที่เช็ดแล้วออกก็จะมีแต่ฝุ่นเท่านั้นนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นจุดดำๆเล็กๆ ที่ จากล้อนะครับ มันกระเด็นใส่ จะสังเกตว่าใช้เล็บขูดนะครับ ก็ยังไม่ออกเลยครับ เอาเล็บรองผ้าแล้วขูดก็ยังไม่ออก อันดับแรกนะครับ หลังจากที่เราเช็ดรถแล้ว เราก็จะเขย่า กระป๋องนะครับ เพื่อเตรียมฉีด เราจะฉีด เราจะลองฉีดดูนะครับ ว่าได้ผลไหม เห็นไหมครับว่าฉีดแล้วนะครับ คราบพวกนี้มันจะละลายออกเลยทันที ส่วนคราบที่ฝังแน่นนะครับ ก็ฉีดลงไปเยอะๆหน่อย สเปรย์ตัวนี้ผมลองแล้วนะครับ ก็คือไม่ทำลายสีรถนะครับ มันจะเอาเฉพาะคราบที่ฝังแน่นออกนะครับ แต่ถ้าเป็นรอยข่วนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ออกครับ เห็นไหมครับ คราบ ที่ติดอยู่ในรถมันก็จะค่อยๆละลายออก จากนั้นนะครับ เดี๋ยวจะลองเอาผ้าเช็ดออกให้ดูนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เช็ดแค่ครั้งเดียว อันนี้เช็ดเบาๆนะครับ ยังไม่ได้ถู อันไหนที่มันเป็นคราบฝังแน่นนะครับ ก็อาจจะต้องออกแรงนิดนึง หรือว่าไม่ก็ฉีดไว้นานๆนะครับ อ่ะ ก็จะเหลือนิดเดียวนะครับ อย่างละนิดเราก็สามารถฉีดอีกรอบได้นะครับนี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นคราบฝังแน่นนะครับ เราก็ฉีดซ้ำเข้าไปนะครับ หรือไม่ก็ฉีดแล้วปล่อยไว้ก่อนก็ได้นะครับคราบที่ฝังแน่นนะครับ ฉีดแล้วมันอาจจะไม่ละลายทันทีนะครับ ต้องปล่อยไว้ก่อนเห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นคราบที่ฝังแน่นเมื่อกี้นะครับ มันลบไม่ออกนะครับ ทีนี้ลองฉีดแล้วปล่อยไว้สักพักหนึ่งนะครับ มันก็จะลบออก ถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้ก็อาจจะลบง่ายขึ้นนะครับ ก็อาจจะออกแรงนิดนึง แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ มันก็ลบออกเห็นไหมครับ ก็จะเหลือแค่รอยนิดๆที่มันเป็นแบบฝังลึกมากๆ ก็ฉีดอีกรอบหนึ่งนะครับมาดูอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะครับ ฝั่งนี้รอยเยอะเลย เห็นไหมครับ เอาเล็บขูดออกก็ไม่ออก ก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ ฉีด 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 สรุปแล้วนะครับก็คือน้ำยาตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ใช้งานได้จริง ลบคราบได้จริงนะครับ สำหรับใครที่มีรถนะครับ แล้วมีคราบนะครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้ลบได้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าก็สามารถทำได้เองที่บ้านนะครับ ก็ไม่ต้องไปเข้าร้านอะไรให้มันสิ้นเปลืองนะครับ สำหรับใครที่มีคราบเล็กๆน้อยๆก็ไปลองซื้อมาแล้วก็ทำที่บ้านเองง่ายๆครับ ไม่ต้องเสียเวลามากด้วย